สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจวดนะครับ กลับมาบ้านพี่น้องเอ้ย คาเขียงเลย จุคาเขืองนะครับ แซ่บๆ โอ้ คาเขืองปะนะ <laughs> คาเขียง <laughs> นะครับ มีเนื้อนะครับ มีตับ 30 กีบ มีคันแทนา มื้อนี้ได้คันแทนาแบบใหญ่ๆ เลย ก็ลองเบิ่งเทื่อมันพลอยเนาะพี่น้อง แจ่ว เบิ่งโลดครับ ขี้เพี้ยล้วนๆ ขี้ล้วนๆ พี่น้อง บอกเลย แล้วก็ผักเฮามียอดตูมฝรั่งนะครับ นี่ยอดตูมแขกหรือว่ายอดตูมฝรั่งเนาะ ผักชี ผักสะระแหน่ มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย เสียอย่างเดียว บ่ได้คิดว่าสิกินลาบก็เลยบ่ได้ซื้อสะเดาครับ แต่ว่านี่ก็ขมแล้วล่ะ คำแรกสามเกลอ สี่เกลอ ตับ ผ้าขี้ริ้ว เนื้อ เฮ้ย จัดเลย จัดเลย พุ้นนะ เหนียวตุยๆ พี่น้อง แซ่บ แจ่วกับขมอำลำ มื้อนี้ลม กลับมาบ้านครับพี่น้อง คือเก่า แซ่บๆ จวดๆ ตับ คันแทนา เนื้อ เบิ่งเอาโลดครับ เนื้อนุ่มละลายในปากคักเด้อ ครับ เป็นไงพี่น้อง เปลี่ยนมุม แซ่บแฮง แซ่บแฮง 30 กีบ <coughs> พุ้นนะ โหระพาก็มี อันนี้อิหยังก็คือ ไข่หลัง ลองซิมลองเบิ่งครับ บ่หลายดอก ลองเบิ่งว่าสิมักบ่นะ เห็นแต่เพิ่นกิน เป็นแบบกรุบกรุบกรุบ เนื้อพันตับ เนื้อพันตับกับอัน เนื้อพันตับกับอันคันแทนา แจ่วแคนอัวตั๋ว ตับล้วนครับคำนี้ จะแม่นแซ่บ เนื้อมันเป็นเนื้อส่วนสันนะครับ มันเลยแซ่บพี่น้อง <coughs> พุ้นนะ อยากให้เห็นเด้ ก็สิจกให้เบิ่ง จะแม่นแซ่บ เนื้อมันเป็นเนื้อส่วนสันนะครับ มันเลยแซ่บพี่น้อง <coughs> พุ้นนะ อยากให้เห็นเด้ ก็สิจกให้เบิ่ง มื้อนี้ลมเย็นดีดี เขาจั่งว่าหน้าหนาวแน่ ตับอีกครับ จวด หวานจ๊วยๆ เนื้อแหม มื้อนี้ซื้อเนื้อถืกร้าน มีเนื้อสัน ลองเอาแต่มันลองเบิ่งก่อนนะพี่น้อง คันแทนา เบิ่ง ตอนใหญ่ๆ <coughs> แต่ว่าบางๆ คุยแจ่ว ได้เนื้อมาโลหนึ่งนะครับ สั่งมาโลหนึ่งพี่น้อง เอามาเฮ็ดอัน ส้ม คิดอยากส้มอีกแล้ว ส้มยักษ์ แซ่บเลยเด้อครับ ส้มยักษ์ เบิ่งเนื้อ กินเข้าไปนี่ ว่าแม่นละลายในปาก อิ่มครับบัดพี่น้อง แซ่บ สมอยากครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดกะต้องขออภัยเด้อครับเด้อ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์กันนะเด้อนะครับ อีกรอบหนึ่งเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ